นี่ค่ะหนูนาก็มาเก็บเห็ดนะคะ
เฮ้ย อุ
โอ้ย้ดูดูแม่ไต้แบตมานะคะ
ย
แม่มาตั้งแต่ตีห้า
ค่ะแม่มาตั้งแต่ตี้ห้า
โอ ย ป๊าดนู่นนู่นนู่นฝั่ง
เดี๋ยว
เฮ้ย
นู้นด้วยฝั่งนู้นด้วย
หนูนา
เฮ้ยมันได้ขนาดนี้เลยเหรอ
หนูนา
ขา
เดี๋ยวรอให้มันสายอีกนิดมันจะเกิดขึ้นอีก
อ๋อ
มันโดนแดดมันก็จะเกิดนะคะ
โอ้โหเฮ้ยมันได้ขนาดนี้เลยเหรอ
อันนี้มันเกิดตั้งแต่เมื่อวานค่ะอันนี้น่ะเดี๋ยว เดี๋ยวสายๆมันก็จะเกิดอีก
ใส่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 
โอ้ย
ไปมั่งดอกไงด้วย
ละโงกบอก
ค่ะ
สิหาของคอย
คอยว่า
นี่นะพากันมาเก็บเห็ดนะคะ
คอยเพิ่งมาแหมน่ะเด้
มามามาแกจะ
มาตั้งแต่ตีสี่ตีห้าใต้แบตเลย
อันนี้เห็ดหยังเนี่ย
เฮ็ดละโงก
ใจแบตเลย
อ๋อมันใหญ่ขนาดนั้นน่ะ
ค่ะใต้แบตเลยนะคะ ไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวสายๆมันก็จะเกิดอีกค่ะมันกำลังไข่อยู่
ไปหา
อ๋อ
เบิ่ง
หาดูแม่ดา
มันกำลังไข่อยู่
ค่ะมันกำลังฟักไข่อยู่ค่ะ
มันมันอยู่มันอยู่มันอยู่สิแล้วมันอยู่นี่มันอยู่นี่
ก็แถวแถวแถวนี้แหละค่ะแถวป่าโลกๆนี่แหละ
แม่ดาขอดูหน่อย
ค่ะนี่ค่ะ
โอ้โหของแม่ดานะครับ
มาจากข้างบนนู้น
กิโลเท่าเลยนี่นะ
ค่ะ
ตัวเท่าไหร่
กิโลละสามร้อย
เรือใจด้วยค่ะ
โลสามร้อย
ค่ะ
โอ้โห
อันนี้มันน่าจะ กิโลเนี่ย
ประมาณสองกิโลค่ะ
เอาดอก
หุยไม่ใช่หรอกสองกิโลนี่
ใช่ใช่สองกิโลเราไปแยกไอ้
เดี๋ยวเอาดอกตูมกับดอกเหลืองไว้ให้หนูด้วยนะ
นู้นเขาเจอแล้วนู้นไปเลยไปเลย
เอาแล้ว ระยะเผาขน ระยะเผาขนแล้ว
โอ้โห มันกำลังตั้งไข่อยู่เห็นไหมนี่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 
คอยได้ถ้าเข้า
เฮ้ยเห็ดคอยเอา
นี่นี่
ของคอยได้
คอยจองไว้แล้ว
บอกแล้วว่ามันกำลังตั้งไข่อยู่เดี๋ยวสายๆมันก็จะเกิดนะคะ
เฮ้ยเอ้ย แบบระยะเผาคนเลย
หาพยายามหา
เดี๋ยวเราไม่หาในตะกร้าดีกว่า
มันมีอีก
ตาดีได้ตาร้ายเสียนะคะตา
โอ้โห
เราไปหาในตะกร้าดีกว่า
หาเลยหนูหน้าแถวนี้แหละ บางทีใบตองมันปิดอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหากันดูก่อน
แม่ดา แม่ดาหาทางไปทางไหนมาแล้วผมผมจะได้ไม่ไป
แม่ระยะเผาคนเลย
ไปเลยแม่ดาไม่เห็นทุกดอกหรอกป่ามันรกใบดองมันปิดอยู่
อือหือกลมๆเลยนี่อร่อยเลยเนี่ย
ใบไม้มันปิดใช่ไหมแม่
หาหลายๆคนนี่แหละสนุกดี
กำลังอร่อย ไปพี่หนูนาลุยเรา
มาลุยค่ะ
ลุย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 
แม่ตอนแรกผมว่าจะหันหัวกลับแล้วนะเพราะว่ามันมันพอแกงแล้ว
หาเห็ดนะคะ นี่หาเห็ด โอ้ยอย่าเพิ่งหันหัวกลับ
อ๋อได้กี่ดอก <laughs> พอแกง
ป่ามันมีตั้งกว้างใหญ่ไพศาลไปโน่นโน่นโน่นอ้อมไปเลย
ไม่กล้าขึ้นข้างบนนะแม่กลัวหลง
ป้าดาป้าดา
ค่ะ
เอาไว้ค่อยโลนึงอาจจะดอกตุ่มตุ่ม
ค่ะไปไปไป
น้ำเอาของหนู
เออได้ได้นี่สองเจ้า
เดี๋ยวนะ
อ๋อของหนูเอาดอกเหลืองด้วยนะคะ
คุณมาหาเห็ดหรือคุณมาซื้อแบบ
เอาไข่ไหม
เอาดอกตุ่มๆเอาไข่สิชอบ
ฮะเอาไข่ใหญ่ๆเนาะ
ใช่ค่ะเฮ้ย
เฮ้ย
อีหยัง
ดู
เป็นหยัง
อุ้ยเราเหยียบไข่ เฮ้ยหนูนาหนูนา
หยัง เอาเจ้าจากกันหมด
เปิดใบตองบางทีมันมันหลบอยู่ในใบตองนะใบตองมันปิดอยู่
เฮ้ยเขาก็ว่าซาเลย
แหมตื่นเต้นไปหลาย
ไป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 หาต่อหาต่อข้างบนหาต่อข้างบน
ไปหาต่อเอาแม่ขึ้นข้างบนได้เหรอหนูไม่กล้าขึ้น
อ้าวก็ขึ้นแถวแถวใกล้ๆนี่แหละ
ไป
เราไม่ต้องเดินเร็วค่ะเราเดินแบบหาช้าๆ
อุ้ยใครเห็นแล้ว
บาง ดูหนูนาเจอแล้ว
ว้าย
เห็ดละโงกเหลืองเหลืองเต็มดินเลยค่ะ
เหลืองที่ไหน
ดูของหนูนะบอกให้เอาตะกร้าใบใหญ่ยังเอาตะกร้าใบเล็กเหมือนเดิม
โอ้ยเห็นแล้วงง
ดูตุมตาม
ไปแล้วอุตส่าห์แลนมา
หนูนะแถวนี้แหละแม่เจอไข่มันอ่ะ
จ้าแม่ จ้า
แถวนี้แหละแม่เจอไข่แม่เดินมาเจอไข่
อ๋อ มันก็กำลังจะขึ้นใช่ไหมคะ
ค่ะ เดี๋ยวสายๆมันก็จะขึ้นนะคะ
อ๋อนู่นน่ะนู่นน่ะนายโพธิแล้วตรงนี้แม่เดินยัง
ยังยังไม่เดินแม่เดินแม่เดินฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เออฝั่งนี้ก็เยอะ ฝั่งนี้ก็เยอะ
บอก
ใช่ค่ะ
เดินเดินหาช้าๆเดี๋ยวก็เจอแม่แม่มาแต่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ยังไม่ได้มา
ดอกสวยมาก เหรอ
ค่ะ
แพมฝั่งโน้นยังไม่ไปฝั่งโน้นก็เยอะ
เออฝั่งนี้แม่ยังไม่ได้ไป
ใช่ ฝั่งโน้นครั้งก่อนเก็บได้เยอะมากไปเราไปฝั่งนี้ Let's go
ไม่มีแตนค่ะแตนอยู่ที่นี่ แตนอยู่นี่บ่
เจออีกสักดอกหนึ่งนะ
หาเลยค่ะเปิดเปิดเปิดดูค่ะบางทีใบไม้มันปิดอยู่ สนุกนะคะมาเก็บเห็ดนะคะมามามา มาเก็บเห็ดนะคะสนุกสนุกสนุกค่ะ ยิ่งเจอเห็ดยิ่งสนุกเนาะ เราขึ้นไปข้างบนเห็ดนะหนูนา ป่าเห็ดจริงๆนะอยู่ข้างบนนู้น กลัวลงมาไม่ได้บอกขึ้นสูงแล้ว เออ หาแบบใจเย็นๆเดี๋ยวมันแดดส่องมันก็จะเกิดขึ้นมาอีก แม่ดาก็จะวนเวียนอยู่แถวนี้แหละแล้วเดี๋ยวก็กลับแล้ว
จะกลับเหมือนกัน
อ้าวทำไมกลับเร็วแท้
เหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้ว ความจริงนะป่าเห็ดมันอยู่ข้างบนนู้นป่าเห็ดนะป่าเห็ดจริงๆนะ
อืม
ถ้ามาเก็บเห็ดต้องมาแต่เช้าเราต้องมาแบบ ถือเบ็ดมาด้วยไง
หมดแบบเช้ามันส่องไปเลยเนาะ
จ้ะมันออกมันออกตอนคืนแต่ว่า ถ้าคนมาหาทีหลังอีกก็มีนะมันเกิดทีหลังไง
อืม
มันแบบว่ามันอยู่ในดินแล้วพอโดนแสงแดดมันก็ใหญ่ขึ้นมา
มันเพิ่งจะโผล่ขึ้นมาใช่ไหม
ค่ะ
นี่นะครับนะหาเห็ดนะพี่น้องนะโอ้ยหนักตะกร้าดูดู
หาเห็ดค่ะ
โอ้โหเต็มตะกร้าเลย
สนุกนะคะมาเก็บเห็ด
ไม่ต่ำกว่าสิบโลอ่ะทุกท่าน โลละสี่ร้อย สิบโลไม่ไปไหน
หนูนาก็จะแยกไปอีกทางหนึ่งนะคะเพราะว่าหนูนารู้ว่า เห็ดที่ไหนมันมีเยอะหนูนาเคยมา จ้า อ๋อมันน้องตุบตาม ยังไม่เจอยังไม่เจอ
ไปหันหัวเมื่อเลยเด้อคุณพระเจ้าไปรถ พอเจอแล้วล่ะ
พอแกงแล้วเอาแต่พอแกงก็พอเนาะ
เดี๋ยวถ้าไม่พอเดี๋ยว ซื้อกับปลาดาอีกสักสองสามดอก
ไม่ถ้า กินแล้วก็ ตอนเย็นก็มาอีกไง
เอออ่ะไหนอีกคนหนึ่งหายไปไหน
นี่ไง ว่าคนหนึ่งลงไปข้างล่างแถว
เอาเหรอ
เขาไม่ขึ้นมาป่าลูกเขาไปแบบป่าเป็นๆ
เดี๋ยวไปตามหาอีกคนหนึ่งก่อน
เออลงไปข้างล่างแล้วเขาถอยทับแล้ว
อาร์ต ป้าละทอกอายุเหรอ ไหนไหนจูเจไหนนะ โอ้เจไหนรถอ่ะ
ดูมีแต่ป่ารกนะคะ มันก็จะหาลำบากค่ะเพราะว่ามันก็หลบซ่อนเหมือนกัน มันจะมีใบตองปกหนา จะไม่ค่อยเจอ ใบตองมันปิดอยู่
สายดอกที่เราบ่เห็นมันระบาด
อืมสายๆมันยังระบาด
ไม่มีใครเห็นกูดอก
มันมีเห็นคุดอกดอกเพราะมันหก ขึ้นทั้งเทิงอยู่วันนี้ ขึ้นไปทั้งเทิงอยู่บ่ แม่ถามว่าจะขึ้นทั้งเทิงอยู่บ่หรือละเมอ แถวนี้ได้หาหมดแล้วบ่แถวนี้นะ แถวนี้นะอีแม่เอาอันชุดก่อนนั่นนะ ชุดที่มันออกแรกๆนะ โอ้ยเจออีกแล้วนะหนึ่งดอกนี่นี่นี่ หลบอยู่แบบแอบอยู่แบบนี้นะคะมันก็เลยหาลำบากนะคะ โอ้โห ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ดาด้วยนะคะสวัสดีค่ะ